สวัสดีครับผม วันนี้จะมารีวิวตัวของน้ำยาหม้อน้ำนะครับ ซึ่งทางร้านมีเยอะมากๆตามที่เห็น ในรูปนะฮะ โดยที่เดี๋ยวผมจะแยกเป็นประเภทประเภทละกันนะครับ เท่าที่ทำให้ได้ตอนนี้นะ มาครับ ในกลุ่มของพวกนี้นะครับ จะเป็นพวกน้ำยาหม้อน้ำ High Performance ดียังไงต้องบอกว่าน้ำยาหม้อน้ำ basic ก็คือเรื่องของกันสนิมนะครับ หล่อลื่นในระบบหล่อเย็น แต่พวกนี้สิ่งที่ได้เพิ่มขึ้นก็คือเรื่องของการช่วยลดความร้อนนะฮะ อย่างเช่น Redline Water Wetter นะครับ Mocool ครับผม ตัว Mocool จะมี 2 รุ่นนะครับ เป็นสีม่วงกับสีเหลือง ตัวนี้จะใช้สำหรับเติมมอเตอร์ไซค์ Sunoco ครับ Super Coolant Racing นะครับ Coolant Bomb ครับ อาจจะแปลกใหม่สำหรับตอนนี้ก็คือเป็นผงนะครับ 1 หลอดต่อรถ 1 คัน มีสีเขียวและสีแดง Liqui Moly ครับ Coolant Ready Mix นะฮะในประเภทพวกนี้ข้อดีของเขาคือช่วยลดอุณหภูมิได้ 1-5 องศานะครับผม เห็นผลแน่นอนนะครับราคานะครับอยู่ที่ 800 บาท Redline นะครับ Motul Mocool นะครับ ตัวนี้เป็นหัวเชื้อ นะครับ สามารถผสมกับน้ำยาหม้อน้ำเดิมได้เลยนะครับ อยู่ที่ 990 บาท ตัวนี้เป็นพร้อมใช้นะครับ Hybrid Technology นะครับสำหรับมอไซค์นะครับ 400 บาท Sunoco ครับ ตัวนี้อยู่ที่ 350 บาท เป็นพร้อมใช้ Coolant Bomb นะครับ เขียวกระแดง 490 บาท รวมจัดส่งนะครับ ตัวนี้ 1 หลอดต่อรถ 1 คันเท่านั้นนะครับ Coolant Ready Mix นะครับ ตัวนี้เป็น Premix นะครับ ก็คือเป็นพร้อมใช้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 300-400 บาทนะครับ Top 1 ครับ ตัวนี้เป็นหัวเชื้อนะครับ กระป๋องละ 200 บาท 1 คันใส่ประมาณอยู่ที่ 1 กระป๋องหรือ 2 กระป๋องนะครับ อยู่ที่ไซส์ของน้ำยาหม้อน้ำ Würth ครับ เยอรมันครับ 360 บาท ตัวนี้ก็เป็นหัวเชื้อครับ Castrol ครับ ตัวนี้เป็นหัวเชื้อเหมือนกันนะครับ ราคาอยู่ที่ 250 บาท Mobil ครับ Premix นะครับ Ready Mix ก็คือว่าพร้อมใช้เติมได้เลยนะครับ 250 บาทต่อ 1 ลิตร Valvoline ครับ มี 2 สีครับ สีเขียวสะท้อนแสงกับสีแดงนะฮะ 200 บาท ตัวนี้เป็นหัวเชื้อนะครับ Valeo ครับ มีสีออกเขียวเหลืองนะครับ กับสีแดงนะครับ 280 บาทกับ 310 บาทนะฮะ ถัดมาครับเป็นแบรนด์ที่ผมผลิตขึ้นมาจำหน่ายนะครับ ในประเทศและต่างประเทศนะครับ ยี่ห้อ Fast มีทั้งหมด 3 สีนะครับ สีเขียว สีแดง สีน้ำเงินนะฮะ Liptonic ครับ Liptonic ตัวนี้สีเขียวกับสีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้จะเป็นพวกหัวเชื้อเข้มข้นนะครับ 1 กระป๋องต่อรถ 1 คันนะครับผม ถัดมาครับตัวนี้จะเป็นตัวพรีเมียมของผมนะครับ 220 บาทขนาด 1 ลิตร ตัวนี้ลิป ตอนนี้เปลี่ยนเป็น Liptonic แล้วนะครับ อยู่ที่ 300 บาท ตัวนี้พิเศษมากนะครับ 1 ลิตร ผสมน้ำได้ 30 ลิตร เป็นหัวเชื้อเข้มข้นมากนะครับ Aisin มาทั้งหมด 3 ตัวครับ สีเขียว สีน้ำเงิน และสีแดงนะครับ ก็เลือกใช้ตามความเหมาะสม ตัวนี้เป็น premix ก็คือว่าพร้อมใช้นะครับผม Liptonic ครับผม ตอนนี้อยู่ที่ 300 บาท ตัวนี้เป็นผงนะครับ ก็ใช้กับพวกเครื่องจักรการเกษตรได้ อ่ะ3ตัวนี้จะเป็นน้ำยาล้างหม้อน้ำนะครับ คือบางทีเราต้องล้างพวกคราบสนิมอะไรออกก่อนนะฮะ พวกนี้ 1 ขวดต่อรถ 1 คันนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นไซส์ 1 ลิตร ถัดมานะครับ จะมาในแบรนด์ของ พวกสาย ผู้ผลิตรถนะครับ Isuzu ครับ พร้อมใช้ 175 บาท นิสสันครับ 180 บาทครับ Honda ครับผมสีเขียวนะครับ 95 บาท ส่วนสีน้ำเงินตัวนี้จะเป็นหัวเชื้อนะครับ ต้องผสมน้ำนะ 220 บาท Toyota ครับ จะมีไซส์ 1 ลิตร 140 บาท กับแกลลอนนะครับ 440 บาท Fast ครับ ของผมเองนะครับ ตัวนี้มี 3 สีนะครับ อยู่ที่ขวดละ 50 บาท เป็นพร้อมใช้ แล้วก็มาในไซส์ 5 ลิตรครับ 350 บาทนะครับ มี 3 สีเหมือนกัน สุดท้ายครับ Mitsubishi Premix ครับผม 420 บาทครับผม ถ้าต้องการสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับน้ำยาหม้อน้ำหรือสินค้าตัวอื่นนะครับ สามารถทักมาได้ที่ Line แอดนะครับ @fast2fly YouTube Channel นี้นะครับ และเพจน้ำมันเครื่องแท้ต้อง Fast2fly ครับ ขอบคุณมากเลยครับผม